สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ตู้ไฟแห่งความหวังกันนะคะ อย่างแรกเราจะนำสายไฟของสิ่งประดิษฐ์ไปเสียบเข้ากับอินเวอร์เตอร์ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราสับคัทเอาท์ขึ้นนะคะ และเปิดสวิตช์ตรงอินเวอร์เตอร์เพื่อใช้งานค่ะ ตู้ไฟของเรามีทั้งหมด สี่สิบ ปลั๊กนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะ นี่นะคะ มีทั้งหมด สี่สิบ ปลั๊กเลย สามารถเสียบได้ทุกปลั๊ก ใช้งานได้ทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อความสะดวกสบาย เราจึงทำโต๊ะพับขึ้นมา เหมือนในภาพนะคะ เราจะกางออกให้ดู ไม่ได้ยากเลยค่ะ แค่ยกขึ้นมา และนำตัวตะขอเกี่ยวไปเกี่ยวไว้นะคะ ด้านข้างเราจะใช้เพื่อวางของ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์กระเป๋า อย่างตัวอย่างนะคะ เราสามารถวางกระเป๋าและเปิดออกมาหาสายชาร์จ แล้วก็เสียบไว้ที่ปลั๊กได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราโทรศัพท์มาเสียบได้เลย ตู้ไฟเราใช้ได้นะคะ ชาร์จแบตเข้าด้วย เราก็ปิดแง้มได้ค่ะ ไม่หนีบสายไฟด้วยค่ะ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หลักการทำงานของตู้ไฟแห่งความหวังของเรานะคะ จะมีแผงโซลาร์เซลล์เป็นตัวรับพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง เข้าสู่ terminal และ terminal ตัวนี้จะเข้าไปที่ Solar Charge Control เพื่อนำไฟฟ้ามาชาร์จแบตเตอรี่ และจากแบตเตอรี่ก็กลับมาที่ terminal เพื่อส่งต่อไปยังคัทเอาท์ไว้เปิดปิดนะคะ เมื่อไม่ใช้งาน และจากคัทเอาท์ก็จะเข้าสู่อินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงไฟจากกระแสตรงให้เป็นกระแสสลับนะคะ ไม่งั้นเราจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่ได้ค่ะ เพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเป็นกระแสสลับ และตู้ก็จะมีปลั๊กนะคะ เพื่อเสียบใช้งาน ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ ตู้ไฟของเราไม่ได้ยากอะไร ขอบคุณค่ะ